สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เลข 5 ตัวนะคะมาครบ 2 ตัวบนนะคะชุดที่ 2 นะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะจริงๆทำคลิปไปแล้วนะคะแต่ว่า น่าจะลบผิดตัวนะคะก็เลยต้องมาทำใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจะอัปโหลดคลิปให้สมาชิกเอ้าหาคลิปไม่เจอนะคะลบผิดนะคะ เลข5ตัวมาครบ2ตัวบนเนี่ยจะมีชุดที่1นะคะที่แอดลงไปให้สมาชิกนะคะชุดที่1เนี่ย จะเป็นชุดนะคะที่ แอดตั้งใจจะลงให้งวดที่แล้วนู่นนะคะแล้วก็ไม่ได้ลงให้นะคะก็เลยจะเป็นชุดนะคะที่ แอดเอามาลงให้นะชุดที่1ได้ที่1 2 3 5 7ส่วนชุดที่2เนี่ยเป็นชุดที่เดินยาวขั้นเทพนะคะเป็นสูตรที่เดินยาวกว่าเพื่อนนะคะ สถิติของเขาเนี่ย20งวด เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออก395เด่น4 5 6 8 9ออก395มาครบ2ตัวบนเด่น8 9 0 2 3ออก603มาครบ2ตัวบนเด่น2 3 4 6 7ออก6 2 6มาครบ2ตัวบนเด่น7 8 9 1 2นะคะออก4 8 1มาครบ2ตัวบนนะคะเด่น7 8 9 1 2ออก5 9 8มาครบ2ตัวบนเด่น1 2 3 5 6ออก1 1 6มาครบ2ตัวบน เด่น5 6 7 9 0ออก6 9 0มาครบ3ตัวบนเด่น8 9 0 2 3ออก5 9 3มาครบ2ตัวบนเด่น9 0 1 3 4ออก5 0 4มาครบ2ตัวบน เด่น8 9 0 2 3ออก5 0 3มาครบ2ตัวบนเด่น2 3 4 6 7ออก3 3 6มาครบ2ตัวบนเด่น9 0 1 3 4ออก0 4 1มาครบ3ตัวบนเด่น6 7 8 0 1ออก8 6 7มาครบ3ตัวบนเด่น5 6 7 9 0ออก6 0 6มาครบ2ตัวบนเด่น2 3 4 6 7ออก6 6 2มาครบ2ตัวบนเด่น4 5 6 8 9ออก6 6 5มาครบ2ตัวบนเด่น2 3 4 6 7ออก9 6 2มาครบ2ตัวบนเด่น0 1 4 5ออก0 4 4มาครบนะคะ3ตัวบน เด่น0 1 2 4 5ออก2 2 1มาครบ2ตัวบน แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะเด่น3 4 5 7 8นะคะออก8 4 3ก็เข้ามาครบนะคะ3ตัวบนนะคะเรามาลุ้นงวดนี้กันนะคะ เรามาดูสูตรฮะสูตรเราจะใช้ หลักแสน หลักพันร้อยบน2ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ6บวก9เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก2นะคะเท่ากับ1นะคะ1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6เราจะได้นะคะเลข5ตัวนะคะมาครบ2ตัวบนนะคะ ในงวดนี้นะคะ1 2 3 5 6เราไปดูด้านหน้านะคะนี่นะคะเป็นสูตรที่เดินยาวกว่าเพื่อนนะคะ1 2 3 5 6นะคะ แอดเรียกชื่อสูตรว่าเดินยาวขั้นเทพนะคะ20 งวดจะเดินต่อเป็นงวดที่21ไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปจับคู่ชุดนะคะ จับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุด2 1 1 3 1 5 6 1 2 3 2 5 2 6 3 5 6 3 6 5ทั้งหมดนะคะ10คู่ชุดไปกลับนะคะยังไม่รวมเบิ้ลนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลมา1 1 2 2 3 3 5 5 6 6รวมเบิ้ลจะได้ทั้งหมดนะคะ15คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่16ธันวาคม2567ชุดที่แอดไฮไลท์เนี่ยก็คือชุดนะคะที่ไปชนกันนะคะกับชุดที่1นะคะให้เพื่อนๆเลือกเอานะคะถ้าเพื่อนๆชอบชุดที่1เนี่ยเพื่อนๆก็เลือกชุดที่1นะคะถ้าเพื่อนๆชอบชุดที่2นะคะก็เลือกชุดที่2นะถ้าถามความคิดเห็นแอดนะคะแอดก็ชอบชุดที่1นะคะเพราะว่ามีตัวนะคะที่ แอดชอบอยู่ในนี้นะคะก็คือคู่ชุดนะคะ23 25นะคะแล้วก็27นะคะที่อยู่นะคะใน คู่ชุดนะคะของชุดที่1นะคะเสร็จแล้วเนี่ย27เนี่ยน่าจะกระแสดังมากเลยนะคะแต่ว่าเขาน่าจะดังข้างล่างนะคะแต่ว่าของแอดเนี่ยเด่นข้างบนนะคะ27นะคะไม่ได้เด่นอยู่ที่ข้างล่างนะคะเสร็จแล้วนะคะ ในชุดนี้เนี่ยไม่มีติด27แค่นั้นเองนะคะแต่ว่าเป็นสูตรนะคะที่เดินยาวที่สุดถ้าในชุดนี้นะคะก็ชอบที่23กับ25 2คู่ชุดนี้นะคะแล้วก็คู่ชุดนะคะที่คิดว่ามีโอกาสที่จะมาได้อีกชุดหนึ่งนะคะก็คือคู่ชุด63ชุดนี้นะคะให้เพื่อนกันไว้นะคะ เพราะว่าในงวดนี้แอดมองว่า2กับ3เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะในข้างบนนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะเดินต่อนะคะก็เลือกพิจารณานำไปเสี่ยงนะคะในงวดประจำวันที่16ธันวาคม 2567 นะส่วนชุดที่ไฮไลท์นะคะก็คือชุดนะคะที่ตรงกันนะคะชุดที่ 1 กับชุดที่2นะคะก็ตรงกันแบบนี้นะคะก็เพื่อนๆนะคะชอบชุดไหนเลือกพิจารณาเอานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ